ไอ้สัตว์กลัวระเบิดมากเลยนะเนี่ย
คือมีเสียงเอียงแตก
จักเลยเบอร์
อย่านะ
งงคือกัน เฮ้ย ไอ้สัตว์ตกใจหมดเลย
แป๊บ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 
เออ
ออกมาคน
มันแตกแหงบ่วะนะ ปั๊บปั๊บปั๊บเลยบ่ ปะเดี๋ยว
โอ้ยไปสิจื้อได้เนาะ
มันซอดบ่วะ ไฟก็ออกหลายเลยแบบสองร้อยสี่สิบไฟโคตรหลายเลย
มันคือแตบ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 ใส่
ฮะ
หืม
มันเติดเปิดเครื่องบ่รู้มันเป็นหยังบ่รู้คือกัน ไฟออกสองร้อยสี่สิบสอง
เนี่ย
ไฟออกเอ้าเป็นสิบะมันก็ตัดสิบะ
ตายกับลูกเหรอ
มันเป็นหยังวะ เสียงตัวใดวะแตบแตบแตบวะ
โอ้ยน่ากลัว น่ากลัวจังเลยไอ้อ้วน หนูจ๋า หนู นางนัทเน นางนัทเนจ๋า
จักต่อถึกบ่พัดลมก็ได้